สวัสดีค่ะ จากเชียงใหม่ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าสัญลักษณ์ที่คุ้นตา สิงห์ปาร์คค่ะ แต่ว่าเราเสียเวลาในการเดินทางนิดนึงนะคะ มีแวะระหว่างทางซื้อของ ก็มาถึงตรงนี้ 4 โมงเย็นละที่นี่ปิด 6 โมงค่ะ ก็ เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นรถรางที่เป็นฟาร์มทัวร์เนี่ย เต็มเกลี้ยงหมดเลยค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง จริงๆก็มีรถบริการที่เป็นรถกอล์ฟให้บริการอยู่นะคะ ก็เสียค่าเช่าเพียงแต่ว่าจะต้องมาคืนภายใน 5 โมงครึ่ง ซึ่งมีเวลาให้เราแค่ชั่วโมงครึ่ง ไม่น่าจะทัน เพราะเราตั้งใจไว้ว่า ภายในสิงห์ปาร์คเนี่ยมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก หนึ่งในนั้นคือเด็กๆอยากเล่น zipline นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปเช่ารถกอล์ฟเนี่ยก็จะมาคืนไม่ทัน เราเลยเลือก option ที่เป็นการขับรถมาเที่ยวแทนขับรถส่วนตัวมาเที่ยวนะคะ นี่ป้ายด้านหน้าข้างในก็จะมีแคมป์ที่พักโรงงานชา ร้านกาแฟนะคะ ก็จะเห็นว่า มีคนขับรถส่วนตัวเข้ามาเยอะเลย เอ๊ะถ้าเกิดขับรถส่วนตัวเข้ามาไม่ต้องเสียตังค์ในการเข้าพื้นที่นะคะ
ก็ใช่แต่ก็เที่ยวได้ในจำกัด
คือถ้านั่งรถรางเนี่ยก็เสียผู้ใหญ่ 150 บาท เด็ก 50 บาท ซึ่งก็ จะชมได้เต็มพื้นที่นะคะ ก็จะมีบ่อหงส์อะไรก็ไม่รู้ข้างในมีให้ชมมันเป็นสวนสัตว์ย่อมๆให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากพอเราเอารถส่วนตัวเข้ามาเนี่ย เราก็จะเที่ยวได้ในบริเวณพื้นที่ที่จำกัดมากๆ ตรงบริเวณที่เป็นสวนสัตว์ให้อาหารสัตว์หรือเป็นบ่อหงส์ เราก็จะไม่ได้เข้าไปค่ะ ข้างหน้านะคะ เป็นกิจกรรมสันทนาการ ยายมันไกลมากเลยนะลูก แกน ไหวเหรอ ซิลลี่ฟูล บีชจุดจอดรถ อ๋อเขาเคยมีเหมือนเขาเคยมีจัดงานคอนเสิร์ตที่นี่กันด้วยนะคะ ใครจะมาเหรอ คิดว่าความสูงระดับนี้เด็กเล็กเล่นไม่ได้ แต่เดี๋ยวมีกิจกรรมอื่นให้เล่นอยู่ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันค่ะ ตอนนี้มาอยู่ใน ลานกิจกรรมสันทนาการของสิงห์ปาร์คแล้วนะคะ กิจกรรมที่เราเลือกเล่นคือ zipline ค่ะโหนสลิงลงมานะคะ จริงๆ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่าง มีให้เช่าปั่นจักรยานด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นจะไปเล่น zipline เนี่ยเขาก็ให้เรามาซื้อคูปองปั่นจักรยานที่นี่ก่อน ไม่ใช่คูปองสิ คูปองเล่น zipline ที่ บูธจักรยานตรงนี้นะคะ นี่ราคา อยู่นี่ค่ะอัตราค่าบริการ
มีไบค์ เอาไป
กายปั่นจักรยานแทน zipline ไหมล่ะลูก แทนไหม zipline ไม่ต้องเล่นให้เจเจ
ปั่นจักรยานได้ที่ตรงไหนบ้างครับ
อะไรนะครับ
ปั่นจักรยานตรงไป
ได้บริเวณไหนบ้าง
จะปั่นได้รอบไร่เลยครับ ก็จะมีผ่านก็คือสวนสัตว์ ไร่ชาแบบ
ปั่นรอบไร่
อ๋อ
2 ชั่วโมง
อืม
ไปถึงด้วยตอนเนี้ย
ให้ป้าช่วยถือบ้างสิ ป้าช่วยถือหน่อยป้า
แกดู
จะดู
อาจารย์จะ zipline ก็ ซื้อตั๋ว
จักรยาน150อันนั้น300ที่หนูเล่น อีอะไรอะ
ตอนนี้เราสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาถึงตรง
ก็ไกล
ไร่ชาฉุยฟงนะคะ จะเห็นว่ายอดใบชา ถูกตัดออกไปคงต้องรอระยะหนึ่งให้มัน งอกมา อ๋อ ตรงเนี้ย ยอดใบชาหายไปแต่ ตรง โซนนู้นค่ะ ยังมีใบชาเขียวๆอยู่เลยนะคะ โอเค <laughs> ตอนนี้บรรยากาศประมาณ <coughs> 5 โมงเย็นค่ะ กำลังดีไม่ร้อน ก็ไม่ถือว่าเย็นมากด้วยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ จุดที่เรียกว่าบ่อหงส์ค่ะ เห็นหงส์ตรงนี้ไหม มี3ตัว นะคะ และนั่น หงส์ดำค่ะ ไกลๆอีก4ตัว มองเห็นไหม มองเห็นไหม ฟืบ น้องหงเขาว่ายมาอวดตัว ใกล้ใช่ อีกมุมหนึ่ง มันใกล้มืดแล้วลูกเราต้องกลับไปที่จุด
5:21เขาปิด6 โมงใช่ไหม
ใช่ แต่เรา ตรงนี้ด้านขวามือนะคะ ใช่ มัน มีแมลงตรงนี้เป็นไร่ชาฉุยฟง แล้วก็ วิวดีมากๆ วิวดีไหม
วิวดี
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหม
ชอบ ถ่ายรูปก้อนเมฆเก็บไว้
ก้อนเมฆด้วยเหรอ
ไปนู่นแล้วแม่
ไปเลย ไปเลย บรรยากาศริมบึงนะคะ นี่น่าจะมีคนมา นั่งแฮง ชิลริมบึง เยอะ เลยค่ะ สรุปว่าวันนี้เราไม่ได้เล่น zipline กันนะคะ เพราะว่าความสูงมันประมาณ ตึก 5-6 ชั้น แล้วก็มีให้เซ็นเอกสารยินยอม รับความเสี่ยงทั้งหมดนะคะ ก็เกิดอาการ วิตกกังวลเล็กน้อยนะคะ ขอกลับไปคิดหนึ่งคืนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้เลยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปก่อนนะคะ ชอบกิจกรรมแบบนี้อย่าลืม กด subscribe ให้ช่อง Happy Kids แกลนกายด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ